ณ หมู่บ้านเล็กๆ ริมคลองแห่งหนึ่งในภาคกลางของไทย มีครอบครัวหนึ่งที่ใครๆ ต่างพากันซุบซิบอยู่เสมอ ด้วยเหตุผลที่ว่า ผัวกลัวเมีย จนกลายเป็นที่ล้อเลียนของเด็กยันเฒ่าในละแวกนั้น สามีชื่อว่าลุงเปลว ชายวัย 50 ต้นๆ เป็นช่างไม้ฝีมือดี แต่ขี้เกรงใจเมีย ส่วนภรรยาชื่อว่าป้าแสงดาว หญิงวัยไล่เลี่ยกัน รูปร่างเล็กแต่ใจใหญ่ ปากไว เสียงดัง ว่ากันว่าถ้าขึ้นเสียงที เสียงดังกลบเสียงฟ้าร้องกลางฤดูฝนได้เลย แต่ใครจะรู้ว่า เบื้องหลังความเป็นใหญ่ของป้าแสงดาว กลับซ่อนเรื่องราวบางอย่างที่ทำให้ลุงเปลวยอมทุกอย่างโดยไม่มีข้อแม้ เฮ้ยเฮ้ย ไอ้จุก มึงเห็นไหม เมื่อเช้าลุงเปลวเดินตามหลังเมีย เหมือนหมาตามเจ้าของเลยว่ะ ฮ่าฮ่าฮ่า เสียงหัวเราะดังลั่นของเด็กวัยรุ่นในหมู่บ้าน ทำให้ลุงเปลวที่กำลังหิ้วถุงข้าวจากตลาด หยุดฝีเท้าชั่วครู่ ก่อนจะยิ้มจางๆ เหมือนไม่ได้ยิน แล้วเดินต่อไปอย่างสงบ คนในตลาดมักเห็นภาพนี้บ่อย ลุงเปลวจะเดินซื้อของตามรายการที่ป้าแสงดาวเขียนให้ บางทีป้าก็มาเอง ยืนเท้าเอวมองอยู่ไกลๆ ให้แน่ใจว่าสามีไม่หลงไปซื้อเบียร์ หรือแอบแวะร้านกาแฟร้านไหน ลุงเปลวกลัวเมีย เปล่า แล้วทำไมยอมทุกอย่างอะ เพราะเขารักเมีย เมื่อสมัยยังหนุ่มสาว ลุงเปลวเป็นชายหนุ่มหน้าตาดี มีสาวๆ มาติดพันไม่น้อย แต่คนที่เขารักหมดใจคือสาวชื่อแสงดาว สาวชาวนาผู้สู้ชีวิต พ่อแม่เสียตั้งแต่ยังเด็ก ต้องดูแลน้องชายสองคน และมีความฝันจะเปิดร้านขายของชำเล็กๆ เปลว ถ้าฉันได้เปิดร้าน ฉันจะไม่ยอมให้ลูกเราอดเด็ดขาด แสงดาวเคยพูดกับเขาในคืนหนึ่งที่นั่งริมทุ่งนา เปลวยิ้มแล้วตอบสั้นๆ ฉันจะเป็นช่างไม้ให้ดีที่สุด จะหาเงินมาสร้างร้านให้เธอเอง จากวันนั้น เปลวทำงานหนัก ไม่เที่ยว ไม่ดื่ม จนในที่สุดก็ได้แต่งงานกับแสงดาว และเปิดร้านเล็กๆ หน้าบ้านอย่างที่ตั้งใจ หลังแต่งงาน แสงดาวกลายเป็นคนตรงไปตรงมา ปากไว แรง พูดจาดุดัน เพราะแบกภาระหลายอย่างไว้คนเดียว ทั้งร้านค้า ลูกๆ และน้องชายที่ยังเรียนหนังสือ เปลวไม่เคยเถียงแม้แสงดาวจะใช้คำพูดไม่ถนอมน้ำใจ บางครั้งเพื่อนๆ ก็ถามว่า เมียด่าขนาดเนี้ย ไม่คิดจะสวนบ้างเหรอ เปลวเพียงยิ้มแล้วพูดว่า เธอเหนื่อยมาก ฉันดีกับเธอหน่อยก็ดีแล้ว หลายคนในหมู่บ้านเข้าใจว่าแสงดาวเป็นคนดุ เอาแต่ใจ แต่ไม่มีใครรู้ว่าเธอเป็นคนบริหารเงินแทบทุกบาททุกสตางค์ เพื่อให้บ้านมีเหลือเก็บ มีเงินให้ลูกเรียน เธออาจเสียงดัง แต่ไม่เคยปล่อยให้เปลวลำบาก ไม่เคยซื้อของฟุ่มเฟือย ไม่เคยนอนก่อนเปลว และเป็นคนสุดท้ายที่เข้านอนหลังจากแน่ใจว่าทุกคนในบ้านอิ่มท้อง เปลวจึงไม่เคยรู้สึกว่าเขากลัวเมีย แต่เขาเคารพเมียและรักเมียต่างหาก จู่ๆ วันหนึ่ง แสงดาวก็เริ่มอ่อนแรงบ่อยครั้ง ไม่ยอมไปหาหมอ จนกระทั่งล้มหมดสติที่หน้าร้าน แพทย์บอกว่าเธอเป็นมะเร็งระยะต้น แต่ต้องผ่าตัดและพักรักษาตัวนาน ในช่วงเวลานั้น ลุงเปลวกลายเป็นเสาหลักของบ้าน เขาเรียนรู้วิธีดูแลร้าน ทำอาหาร ซักผ้า และแม้แต่หวีผมให้ภรรยา เสียงดุๆ หายไป เหลือเพียงเสียงเบาๆ จากเตียงว่า ขอบคุณนะเปลว ที่อดทนกับฉันมาตลอด น้ำตาลุงเปลวไหลเงียบๆ เขาจับมือภรรยาแน่นแล้วตอบว่า ไม่มีเธอ ไม่มีฉันเหมือนกัน แสงดาวหายดี กลับมาสู่ชีวิตเดิม แต่เธอเปลี่ยนไปเล็กน้อย เสียงเบาลง ยิ้มบ่อยขึ้น และมีเวลานั่งคุยกับลูกๆ มากขึ้น ผู้คนในหมู่บ้านก็เริ่มเข้าใจว่า เมียเป็นใหญ่ในบ้านนี้ไม่ใช่เพราะลุงเปลวกลัวเมีย แต่เพราะความรัก ความเข้าใจ และการรู้ว่าใครเหนื่อยที่สุดในครอบครัว การที่เมียเป็นใหญ่ไม่ได้แปลว่าผัวเป็นทาส แต่อาจหมายถึงเขายอมให้เมียเป็นใหญ่ในบ้าน เพราะรู้ว่าหัวใจของบ้านอยู่ที่เธอ